สวัสดีครับ อันนี้อากาศหนาวนะครับนะ เสียงก็เปลี่ยนนะครับนะ ตอนนี้กำลังเตรียมปูรุ่นไซส์เล็ก ๆ นะครับนะ จากทุ่งนานะครับขึ้นมา ไอ้ปูชุดเนี้ยจะเดินทางไป ชัยภูมินะครับนะไปชัยภูมิเมื่อเช้าก็ลองแกะนะครับนะไปให้แม่ค้านะครับ ไป train งานนะครับนะนี่คือนะครับนะนี่ปูตัวเล็กๆนะครับนะดูสังเกตดูปูขอโทษนะครับที่ดราม่าหน่อย ฉีกปูเถอะเป็นให้ทุกท่านดูนะครับว่าเพราะอะไรนะครับนะ ฟาร์มปูจะแย่มากมายกัน ผมเคยบอกเสมอว่าปูนะ่ะเขาไม่ได้ซื้อเพราะความเยอะ ปูเขาซื้อเพราะความมันนะครับนี่ครับ ปูเล็กนะครับเนี่ยดูมันนะครับนะ อาหารนะครับนะ อาหารก่อนจะจับไปส่งแม่ค้า ปูดองหรือโรงงานปูดองแบบเนี้ย นะครับนะบางทีบางตัวปูไม่มันเขาก็ไม่เอานะครับเขาเน้นอย่างเดียวเรื่องของการทำปูมันนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับนะไม่ได้เก่งมาในทางนี้นะครับ นี่คือมันปูนะครับนะแกะมาเป็นๆนี่ยังไม่ตายนะครับเนี่ย นะครับอยู่แข้งขาก็อย่าดราม่านะครับนะดราม่าบางอย่างสินค้าบางอย่างเราต้อง present นะครับนะนี่นะครับ การเลี้ยงปูนาไม่ยากนะครับครับนะถ้ามาถูกทางส่วนสำหรับผมนะ ทำบ่อดินมาเกือบ10 ปีนะครับนะ ก็เป็นคนแรกในประเทศไทย ความรู้บางอย่างการเลี้ยงปูนาใน Google หรือ YouTube ไม่มีนะครับ อย่าไปตามหามาเลยใน Google YouTube นะหรือแม้แต่บางที่บางทางตามฟาร์มต่างๆ บางอย่างก็เก่งคนละเรื่องคนละราวคนละแนวกันนะครับนะไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับนะก็เรียนรู้ให้ถูกนะครับนะเราต้องถามตัวเองว่าเราจะเลี้ยงปูนาเพื่ออะไรนะครับนะปูหนึ่งตัวทำอะไรคุณได้บ้าง นะครับนะทำอะไรคุณได้บ้างปูหนึ่งตัวเงี้ย ปูดองได้ไหมน้ำพริกได้ไหมนะครับนะส่งนอกได้ไหมแปรรูปอย่างอื่นได้ไหมคุณต้องถามตัวเองนะครับนะไม่ต้องถามพันธุ์ปูหรอกครับเนี่ยปูนาธรรมชาตินี่นะครับเนี่ย นะครับนะนี่คือปูรุ่นเล็กนะครับนะนี่นะครับ ปูรุ่นเล็กเล็กมากครับนะใหญ่กว่าหัวผมนิดเดียวเนี่ยประมาณ2 เดือนครับนะ2 เดือนกว่าๆนี่ครับนี่ครับดูมันนี่ครับ อาหารก็ไม่ส่วนนะครับนะอาหารไม่ส่วนเลี้ยงให้ถูกนะครับนะเลี้ยงให้ถูก เลี้ยงให้ถูกทาง เลี้ยงให้เป็นด้วยนะครับนะเป็นกูรูเนี่ยง่าย ก็เป็นผู้รู้นะครับนะผมก็ไม่ใช่ผู้รู้กับผมแต่ว่าผมทำตามสไตล์ของผมในแนวของผมนะครับนะไม่มีกฎตายตัวทั้งนั้นนะครับนะเลี้ยงปูเลี้ยงให้ได้นะครับนะ เลี้ยงปูเลี้ยงให้ได้ เลี้ยงไม่ยากนะครับนะ นี่ครับทดลองการเลี้ยงปูเล็กๆเนี่ยไม่ต้องเป็นต้องไปอะไรหรอกครับนะลองหาปูทุ่งนาเราเนี่ยมาลองมาเลี้ยงดูนะครับนะ นะครับนะลองมาเลี้ยงดูนี่นะครับนะนี่ครับปูรุ่นเล็กๆนะครับรุ่นนี้ครับรุ่นไซส์ปูดองนะครับนะจะเดินทางไปชัยภูมิวันนี้นะครับนะ นี่นะครับ รุ่นพวกนี้นะครับนะ รุ่นปูมันแบบนี้นะครับเนี่ยมันเต็มกระดองแบบนี้แหละ นี่นะฮะนี่สักตัวนะครับนะ นี่นะครับนะดูลองตัวนี้นะครับนะ ลองตัวนี้ดูนะครับนะตัวนี้นะครับนะดูสังเกตตัวนี้ไว้มีขาข้างนี่นะครับนะจะแกะให้ดูนะครับนะเดี๋ยวอย่าหาว่าเราสร้างภาพนะครับนะ ผมไม่ค่อยชนสร้างภาพครับ แต่ผมเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะครับนะ นี่นะครับ แกะเลยนะครับนะ นี่แกะได้เลยครับนี่ผมวางอนุญาตวางครับนะ นี่นะครับเหมือนกันไหมครับเหมือนกันนะครับนะดูสังเกตครับนะไอตัวขาไม่มีใช่ไหมครับ นี่คือตัวขาไม่มีตัวเมื่อกี้นี้นะครับนะ เนี่ยตัวเมื่อกี้นี่ขาไม่มี ผมแกะเมื่อกี้ไม่ต้องสร้างผมไม่ชอบสร้างภาพครับแต่ผมชอบ สร้างอาชีพให้คนมากกว่าครับนะภาพไม่สร้างนะครับนั่นนะครับตัวเมื่อกี้นะครับนั่นนี่แข้งขาไม่มีที่ขาหลุดเมื่อกี้สังเกตนะครับนะ <coughs> นี่นะครับนะ เนี่ยปูเล็กนะครับนะเนี่ย ปูประเทศรุ่นเล็กมันทุกตัวนะครับเนาะผมต้องบอกเสมอว่าแม่ค้าเขาไม่ได้ซื้อปู ปริมาณครับแต่เขาเอาคุณภาพความมันนะครับนะมีเทคนิคต่างๆนะครับนะใน Google หรือ YouTube ไม่มีแต่ที่รุ่งชาลีฟาร์มมีนะครับนะสอนฟรีทุกคนนะครับสอนฟรีทุกคนใครอยากมีอาชีพสอนฟรีทั้งนั้นนะครับนะไม่เกี่ยงนะครับนะยกเว้นหนึ่งนะครับนะคนรวยไม่สอนนะครับอย่ามาแย่งอาชีพคนจนไปไกลๆครับคนรวยนะครับนะ ต้องการคนจนๆต้องการคนมีอาชีพไม่ว่าจะเป็นหอยปังหอยโข่งปูนากุ้งฝอยหอยขมแมงดาครับเนาะ อึ่งปลาขวดปลาไหลผมสอนฟรีทุกท่านนะครับนะ ยินดีแวะเวียนมาได้นะครับนะหรือใกล้ฟาร์มไหนก็บอกมาลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายพร้อมจะให้ความรู้ทุกท่านนะครับนะฟรีๆทั้งนั้นครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลุงชาลีฟาร์มทำมาเกือบ10 ปีไม่มี contact นะครับนะไม่มี contact กับใครทั้งนั้นมีแต่เพื่อนสนิทมิตรสหายและก็แรงบันดาลใจจากทุกคนนะครับนะว่าจะซื้อปูจากฟาร์มต่างๆหรือฟาร์มผมไปโทรมาจะขายกลับคืนมาก็ดีใจนะครับนะไม่ขายก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณจะขายคนอื่นได้ราคาสูงๆยิ่งดีนะครับนะไม่เกี่ยวกันนะครับนะไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันทั้งนั้นไม่มี contact มีแต่ control พากันไปสนุกสนานเฮฮาตามป่าตามเขาตามฟาร์มต่างๆนะครับนะเที่ยวอย่างเดียวนะครับกลุ่มพวกผมนะครับนะกลุ่มคนเลี้ยงบ่อดินสวัสดีครับ